สวัสดีครับผมคำภา พาโชคนะครับเนาะก็ได้มา หาแนวทางนำอาจารย์ตั้มนะครับเนาะ หรือว่าน้องเบลนะครับเนาะ
บ่ได้ใส่น้ำผสมเด้ ค่าน้ำยา ถังละ700
น้ำยาที่ว่าสิจุดเจ็ดเนี่ย
ครับ
ถังละ700
แม่น เอาบ่ได้ใส่อัน น้ำนะ ไม่คันใส่น้ำมันก็ จะรับเฮ็ดนั่นแหล้ว
ครับ เออเอาสั่น ว่ากันไปตัวบัดนี้หาค่าน้ำยาไหมอาจารย์งวดนี้สิมาเนี่ยอาจารย์หาค่าน้ำยาบัดนี้ ได้ไปค่าน้ำยามีมาไปอาจารย์
มีอยู่แต่มันสิ ได้บ่
จ้ะ
ไว้ให้ลองเบิ่ง
ไป
ลองบ่
แล้วเนาะ
บวงสรวงอยู่ อันนั้น มื้อ14ค่ำน่ะ
ค่ะ
ครับ
14ค่ำมันถือวันหยังนะ
ที่ผ่านมาอ่านบ่อาจารย์
ผ่านมาน่ะ
อืม
น้องเบลไปจุดธูป
อืม
ครับ
อันนั้น เลขมันออกมา089เนี่ย
อืม
โอ้เลขธูปนะ
เออ
ไว้วันที่ได้ค่าน้ำยาอยู่บ่089อาจารย์งามอยู่ดิ
จากแล้วตัดเลนเอาล่ะ
โอ
อืม
ตัดตัว
้
อืม
089นะครับ FC ครับ
อืม
อาจารย์ซื้อไว้แล้ว
น่ะ
ซื้อสามโตเลย
อาจารย์หาค่าน้ำยาไว้แล้ว
อืมว่า
แม่น เอาสามโตไปเลย
อาจารย์หาค่าน้ำยาแล้วครับผู้ชมครับเอา
089พี่น้องตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อ 089แต่อาจารย์ ซื้อสามโต
089
แม่น
วันนี้ในส่วนตัวของอาจารย์เองแล้ว บ่เพิ่นในส่วนของตัวเลขเนี่ยมักตัวใดงวดนี่เอาน้องวางดูเลขมัก
ยังบ่มีตัว
อาจารย์ตั้มว่า
ยังบ่
089นะครับสามโตเลย
บ่ฝันบ่เคยหยังเลย
เออ มันสิมักฝันช่วงเลขสิออกพุ่นล่ะมื้อเลขออกจั่งซั้นนะ จั่งได้จั่งซั้นนะ
โอ้จ้อมือพุ่นแล้วก็สิได้มาตามอีกทีหนึงเอาแน่ๆว่า มามื้อนี้ก็ได้เลขธูปเนาะเลขธูป
แม่นเอาไปเสี่ยงก่อน
เอาไปเสี่ยงก่อน
เอาไปเขียนใส่หัวมันนอนนอนก่อน
ครับ
อธิษฐานก่อน
<laughs> ครับ
เออคันฝันดีก็จั่งซื้อ
ครับ
เออจั่งเรียน นี่อันเอาไว้แล้ว
ครับ
คันถือก็ได้แสนขึ้นอยู่
นั่น
น่ะ
เห็นว่า
อ๋ออาจารย์
ได้ตัวค่าน้ำยาครับมันออก เนาะ ตัวไหนก็อาจารย์ว่าไหมดู
089
089ครับ089เด้อ
089ติดติด
น่ะ
089ว่าซั่นอาจารย์ตั้มว่า
เลขที่ออก
เลขที่ออก089
089นะครับเนาะ FC
ค่ะ อันนี้ก็องค์ปู่ศรีสุโธที่อาจารย์เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ฝีมือ
9 วันนี้เราก็มา หาแนวทางนะครับตอนนี้ก็มา
อาจารย์ต้อมเนาะพี่น้องค่ะ
สัมภาษณ์อาจารย์ต้อมสักวันอันเว้าเพื่อนงวดที่แล้วโค้งสุดท้าย
องค์ ศรีสุโธนะครับเพิ่นอาจารย์ตั้มเพิ่นสร้างนะครับเนาะ
ก็ถือว่าเลขอาจารย์ต้อมกับเขาอยู่แต่ว่าแอดบ่ได้มาตามในช่วงนั้น
เฮ็ดเองเลยเนาะครับเนาะ
เนาะ โค้งสุดท้ายนี่อาจารย์ให้ตัวไหนไปก่อนอาจารย์
บ่มีช่องมาเฮ็ดเด้
โอ้มีช่องละเอียดแต่ว่า
มือเลขออกเลย
FC ในกลุ่มถือหลาย บอก
อันใน
ในกลุ่มน้องเบล
กลุ่ม ของอาจารย์ต้อม
โอ้ในกลุ่มอาจารย์ต้อง
ที่จะอยากสิ
โอ้
ผู้เป็นถือเป็นล้านมันก็ส่งมาเฮ็ดนี่แหละ
ไม่ใช่ซาร่าเฮานี่
แม่นเฮ็ดนี่ล่ะ เฮ็ดอัน
นี่พี่น้องศาลา
แอมพวกเท่นี่แหละ
โอ
อันนี้ก็ได้
้
ผู้คนโชคคนหมาน
เออ
เดี๋ยวแฟนกล้องให้เขาเจ้าเบิ่งว่าซาร่าก็ได้ถ้าเจียมีผู้อยากเฮ็ดอยากสร้างนำ
เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคนโชคคนหมานก็ได้ อาจารย์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
วันที่ 16 เพิ่นก็สิเฮ็ดต้นมาอีกอยู่
ศาลาอาจารย์ ครับ
ที่เป็นพระป่าเพิ่นสิเอาพระนาคปก พระนาคปกมหาจักรพรรดิ
ครับ
ฐาน40นิ้วสูง2 เมตร 80
อืม
แล้วก็มีอีก องค์หนึ่ง คือได้โดยไม่ได้นัดหมาย
ครับ
ฉัตรก็สิมาพร้อมฉัตรเจดีย์ พระอาจารย์
มันว่าท่วมกันพอดี
พร้อมกันว่าดี โดยที่บ่ได้นัดหมายนะ
ครับ
ผู้นี้ก็สิว่าโอ้ พระอาจารย์สิเป็นเจ้าภาพฉัตรเด้อ
ครับผม
พระอาจารย์ ช่างโนนสะอาดก็สิว่าสิเอาพระอัน จักรพรรดิปูนหน้าตัก30นิ้วมา
ครับ
เอาไว้นำเด้อซั่น ก็เลยเป็นนิมิตหมายที่ดีได้ว่าสิบวงสรวงใหญ่
โอ้
รับเพิ่น
บวงสรวงวันที่เท่าไหร่ก่อนอาจารย์
วันที่16มกรา
วันที่16มกราคมจ้อๆนี่ตัวนี้
แม่นตรงกับวันอาทิตย์
โอ้นั่นเมื่อนี้ละเมื่อที่มีโชคมีชัยบัดนี้เนาะ
แม่น ก็ลองมาลุ้นเบิ่งอีก
ครับผม
ยอดผ้าป่าส่วนมากมันออกดู
โอ้ยอดป่าป้าโดยส่วนมากว่าสิออก
แม่น ยอดผ้าป่า ยอดบุญ
ครับอีกแนวหนึ่งมันจอมือจอเวียนอาจจะเป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายของในส่วนของอาจารย์ต้อมก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
บ่แน่เพราะว่าเราบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด
ครับ
<laughs> ครับ
ก็ว่าเรามักตัวนี้
มันบ่ออกก็เฮ็ดได้ติ
ครับ
เรามักตัวนี้ คันมักนำก็ตาม
ครับ
อ๋อครับ
คันบ่มักนำก็
ทานเนาะ
ผ่านครับ
ผ่าน บ่เอา
ตามตัวที่ นี่นะครับถือว่าบ่ธรรมดาครับฝีมือของศิลปะมือใหม่อาจารย์ต้อมนะครับ เป็นชูแนว ให้ว่าเป็นชูแนววันต่อนับแต่ปั้นนาคหรือว่าหลายๆอย่างที่เป็นหมอพราหมณ์เป็นอย่างต่างๆนานาครับพ่อพี่น้องครับ
เฮ็ดได้เบิด
ครับ
คนเขาอื่นเขาเฮ็ดได้เราก็ต้องเฮ็ดได้
ครับ
มันบ่เกินความสามารถเรา
ครับผม
เชื่อมเหล็กเชื่อมหยัง เฮ็ดเอาเบิด
ครับ
เรียนรู้ การเรียนรู้นี่นะครับสำคัญ
ครับ
ลองเฮ็ดถ้าว่าแต่เฮ็ดบ่เป็นมันก็เฮ็ดบ่เป็นเด้
ครับ
ลองเฮ็ดเบิ่งทีละอย่าง ที่แรกก็มาโกะมาเกะไปแหละ
ครับ แต่ว่าก็ค่อยปานีตไป
ต้องฝากไปเบิ่ง
ครับ
น้องเบลได้ตัวใด
ครับผมครับฮะ
งวดนึงน้องเบลกับเขาได้
โอ้งวดวันนึงเรื่องเวียวเขาครับ
แกปล่อยทั้ง หน้าขี้เบิกทรัพย์อหย่างนี้แหละ
โอ้ครับผม
ของ เขาเจ้ากับเขาโย
ครับ
เลขรถเพิ่นล่ะ วันนี้ก็เลยมาฝันย่ำยามมื้อเช้าก็เลยฝันเห็นเลยห่วยมันสิออกได้เลยล่ะเบลซั่นดอก
<laughs>
ซับเอาเลยนี่4โตนี่ซั่นดอก
เออ แม่นเราบัดนี้ที่
ได้ไปซื้อลอตเตอรี่มันได้368 เลขท้ายมันน่ะ
ครับ ครับ
เลยว่าให้เพิ่นตัดเอาเด้อ
อ๋อ
ครับ
ซื้อตัดเอานำ
อืม
เพิ่นก็ได้ไปได้
ครับ
หลายอยู่
อ๋อ
ถือว่าหลายอยู่งวดนึง
ครับชัดเจน
ครับ
ครับเอากับพ่อพี่น้องที่อยากเก็บอยากต่างยังเหลืออีกหลายสิ่งหลายอย่างใน เพื่อนว่าอหย่างปฏิบัติธรรมก่อนอาจารย์
สถานปฏิบัติธรรม
สถานปฏิบัติธรรมอาจารย์ต้อมนะครับพ่อพี่น้องครับมีโอกาสไกลไปไกลมากกับแวะเวียน
ครับ
เข้ามากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับพ่อพี่น้องอีกแนวหนึ่งค่ะ
สถานที่ตรงนี้นี่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ครับซึ่งได้รับประทานจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช
อ๋อ ครับผม
สังฆปรินายกองค์ที่ 19ซึ่งเป็นประทานมาให้แล้วก็มีใบตาตั้งมีเอียงถูกต้อง
ครับ ครับ
ครับ คือที่ตรงนี้เป็นที่ ที่ใดมีพระบรมสารีริกธาตุที่นั่นคือ เป็นวิมานของเทพเทวดา องค์นาคคนท่านทั้งหลายที่มาปกปักรักษา
ครับ
หมองนั่นสิอยู่เย็นกินซุ่มแล้วก็เฮ็ดหยังก็มันก็ค่อยสำเร็จไปตาม ที่ว่าคนมาสักการะมาสวดมนต์จั่งซี้เพิ่นก็สำเร็จนะหน้าที่การงาน
อืม อ๋อ ครับผม
ต่างๆเพราะว่า ซ้ำเฮาอยู่ใกล้พระพุทธเจ้า
ครับ
พระบรมสารีริกธาตุนี่ผู้ลางคนบ่เข้าใจที่เว้าสู่ฟังคือ กระดูกพระพุทธเจ้าล่ะคือกระดูก
ครับ
ครับ
เพิ่นล่ะ
ครับผม
ครับผม
ผู้ลางคนบ่เข้าใจคือธาตุบ่ผู้ลางคนจังซี่นะ
ครับ เออ
อ๋อครับ
นั่นน่ะคือลักษณะนั้น
อ่าผม
อืม สารีริกธาตุเนาะ
แม่น ขึ้นดีวันดีเพิ่นกะข้างหน้าเนี่ยเพิ่นเที่ยวไปหน้าตีหนึ่งเพิ่นขี่รถมา
ครับ
เพิ่นเห็นแสงเจ็ดสีมาแต่ทางพุ่น
อ๋อ
ทางเหนือพุ่นทิศเหนือพุ่นลอย
อ๋อ
ครับ
มาเจ็ดซ้ำลูกบาศก์
ครับ
อ๋อ
เข้าไปในองค์เจดีย์ยามมื้อเช้าเพิ่นก็เลยขี่มอไซค์มาจอด รดน้ำต้นไม้มาสอนสู่แม่ฟัง
ครับ
แม่เลยมาเว้าสู่ฟัง
ครับ
ก็เลยเอาไปเว้าสู่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานเพิ่น เว้าเพิ่นฟังวัดป่า เพิ่นก็เลยว่าเป็นดวงจิตของพญานาค
อ๋อ ผม
เพิ่น
อืม
อ๋อ
มาเฝ้าองค์พระบรมสารีริกธาตุเพราะว่าส่วนหนึ่งแบ่งขึ้นไปเทิงคุณแล้ว
ครับผม
แล้วก็เป็นของโบราณของเก่าที่ว่าขุดเห็นเลาะเนี่ย
อ๋อ
ครับ
มีพวกไหพวกอิหยังเก่านั่นแหละ
ครับ
ครับ
เอาขึ้นเทิงกันเบิด ประมาณรถกระบะหนึ่งนู่นล่ะ
อื
อ่า
ม
ผม
บรรจุไว้
ครับ
ก็เป็นของดีแน่ก็เป็นลูกแก้วอหย่างแน่จั่งซี้นะ
หลายอันหลายแนวเนาะอาจารย์เนาะ
อ๋อ หลายอย่างเนาะครับอืม
บรรจุไว้นี่ฐานโดนัทนี่พระ ชุดหนึ่งเนี่ย ก็ประมาณ30องค์
ครับ
แล้วก็สิมีอันพระนางพญานี่15,000 องค์กำลังสิเอาขึ้น
โอ
อ๋อครับผม
้
เพิ่นสิส่งมาดอก
ครับ
ครูบาอาจารย์ไม่ส่งมาร่วมบรรจุจังซี้นะ
ครับผมครับ
ครับ
หม้องสถานที่นี่ก็เป็นที่หม้องคนมาสวดมนต์มาปฏิบัตินะ
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ
ครับผม
คืออาจารย์ตั้มนี่สร้างไว้ก็เพื่อให้ญาติธรรมคือพี่น้องนี่ล่ะ
ครับ
ให้เพิ่นมักสวดมนต์วันพระเพิ่นก็ออกมาสวดมนต์ซี้นะ
อ๋อครับผม
ก็เป็นของส่วนรวมทุกคน
ครับผม
ครับ เป็นจั่งซั้น
อ๋อ
พระเพิ่นก็มาจำพรรษาอิหยังได้ซี้นะ
ครับผม
อ๋อครับผม
มาอยู่มาเซามาปฏิบัติจั่งซี้นะ
อืม
เป็นลักษณะนี้บ่ได้เป็นสำนักสงฆ์เด้
ครับผม
ครับอยู่นี่ <laughs> ไม่มีการเข้าทรงไม่มีการเข้าผี
ครับ ครับ
คือสวดมนต์ภาวนา หวัง ผล นิพพานจั่งซี้นะ
ครับ
ครับหวังผลนิพพานผลบุญ ขึ้นสวรรค์ไปจั่งซั้นสอนไปจั่งซั้น
ครับ ตอนไปกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับบ่ได้สอนให้ เป็นร่างเป็นทรงเป็นปู่เป็นย่าว่าเอา
อืม
อันนี้เราไปเฮ็ดไว้เป็นสัญลักษณ์คือความอุดมสมบูรณ์คือนาคนี่เพิ่นก็มาตั้งแต่พุทธกาลแล้ว
ครับผม
เพิ่นก็ ปกปักรักษา ศาสนาค้ำจุนบวรพุทธศาสนามาในครึ่งพุทธกาลกึ่งพุทธกาลนี่ก็มียุคเทพ
ครับ
มาซอยรักสมรักษาให้เป็นสัญลักษณ์ที่ดึงจิตดึงใจยึดเหนี่ยวคนมา
ยึดเหนี่ยว ครับ
มากราบมาไหว้ก็เห็นรูปลักษณ์องค์พระองค์หยังพอได้เขามีจิตใจที่ดีขึ้น
ครับ
นี่นะครับ
โอเคครับชัดเจนอาจารย์ต้อมกาเมื่อนี้ก็ถือว่าได้ฟังธรรมมาจากอาจารย์ต้อมพร้อมหลายอย่างหลายแนวเอาขอบคุณอาจารย์ต้อมหลายๆครับเดี๋ยวผม
ครับ
ครับครับ
สิไป
ครับ
ขอบคุณ
ครับผม
สวัสดี
ครับสาธุสาธุ
สายพญานาคฝีมือ หัดเฮ็ดจังหน่อยกัน
หัดเจ็ดก่อน
<laughs> ครับ
ครับ
ให้เก่งก่อน